สวัสดีค่ะ วันนี้ไข่เจียวเหมือนเดิมนะคะ ไข่เจียวข้าวหอมร้อนๆนะคะ วิธีทำไข่เจียวง่ายๆของเรา เราจะทำแบบนี้นะคะ ไข่เจียวของเรา ทำไข่เจียวหัวหอมนะคะ หัวหอมผักชี เนี่ยเห็นไหมคะ คล้ายๆกับไข่คั่วแต่เราชอบแบบนี้นะคะ ไข่เจียว หัวหอมนะคะ เนี่ย แล้วก็ เอาง่ายๆ เนี่ยไม่ต้องพิถีพิถัน เห็นไหมคะ ไข่เจียวข้าวหอมร้อนๆเนี่ยก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ เนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากวันต่อวัน แค่ไข่เจียวราดข้าว ก็เป็นอาหารที่สะดวก อร่อยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมคะแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เราทอดไข่น้อยเฉพาะเราคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็ได้ขนมปังกับ เนยชีสไปแล้วก็เป็นนี่เป็นของเราเองนะคะ แล้วก็ เอาไข่พอประมาณนะคะ เราไม่เอาเยอะ เพราะว่าการที่เราทอดไข่เยอะๆเนี่ยบางทีเรากินไม่หมดมันก็จะเพราะมันเป็นงานที่ทอดง่ายทำง่ายค่ะ กินสดๆร้อนๆนะคะ บางท่านจะทอดไข่แบบเยอะๆแล้วก็แบบเหลือไว้นะคะ คือถ้าไข่มันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ เราต้องแบบ อยากทานตอนไหนก็ทอดตอนนั้นนะคะ คือจะทำให้แบบ ไข่เนี้ย มีรสชาติมากกว่าที่เราทอดทิ้งไว้นะคะ ก็นี่คือ วิธีทำของเรานะคะ คือถ้า ทานหลายคนเราก็จะใส่ไข่หลายฟอง แต่วันนี้เราขอเอา2ฟองนะคะเราขอ2ฟองไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่า เราก็จะได้ข้าวและไข่เจียวราดข้าวเห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ ปกติเราจะเอาข้าวมาลงไปเลยนะคะนี่ก็สีสันน่าทานไหมคะ สไตล์ของเราเองนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายไหม เห็นไหมคะก็เป็นอะไรที่ อาหารมื้อเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ ทำกับข้าวไข่เจียว ร้อนๆทานนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทานง่าย อยู่ง่ายทานง่ายนะคะ ก็หลังจากนั้นแล้วก็ได้ทีแล้วเห็นไหมคะนี่แล้วก็ เห็นไหมคะนี่เราก็จะตักมาใส่นี่เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็จะถ่ายมานี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ใส่จานเลยไม่ต้อง พิถีพิถันทำเองกินเองค่ะ นักเลงพอ นี่ค่ะ ก็เป็น อะไรง่ายๆสำหรับ คนง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ ข้าวไข่เจียวร้อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่ ก็เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะคะ เนี่ยไข่เจียวร้อนๆ แค่นี้ก็เป็นอาหารที่ เลิศหรูนะคะหอมมากเลยนะคะท่าน เห็นไหมคะ ก็ยั่วๆทุกคนนะคะ ข้าวไข่เจียวร้อนๆค่ะ